นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นช่วงจังหวะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่แต่ระหว่างที่เดินลงจากเฮลิคอปเตอร์ท่ามกลางฝนที่ตกค่อนข้างหนัก ตัวของนายอนุทินเนี่ยยกขาไม่พ้นขั้นบันไดนะคะทำให้สะดุดแต่ว่าใช้มือเนี่ยเท้าพื้นไว้ทันก่อนที่ทีมงานจะเข้าไปช่วยพยุงได้อย่างปลอดภัยหลังจากนั้นค่ะตัวของคุณอนุทินก็พูดกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอารมณ์ดีนะคะแล้วก็ยังพูดติดตลกด้วยว่าขายังไม่อ่อนแล้วก็เล่านะคะว่าตอนที่ล้มที่วัดพระแก้วเนี่ยนิ้วหักเจ็บกว่านี้มากส่วนนี้ก็เป็นเพียงแค่สะดุดเพราะว่าบันไดเฮลิคอปเตอร์ที่มีง่ามเข้ามาเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นค่ะ
สะดุดนะครับแต่ว่าไม่เจ็บแล้วก็เดินหน้าทำงานต่อได้นะครับระหว่างการลงพื้นที่เนี่ยนายกบอกว่าไปพูดกับประชาชนนะฮะที่มาให้การต้อนรับ บอกว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับแล้วก็รับทราบข้อมูลจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับรวมไปถึงสส ว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบเพราะว่าได้รับทราบมาว่า ได้รับผลกระทบมาระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ยืนยันแหละครับว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้เพิกเฉยแล้วก็เตรียมที่จะอนุมัติเงินเยียวยาผู้ประสบภัยนะครับครัวเรือนละ 9,000 บาทเดี๋ยวจะอนุมัติกันภายในสัปดาห์หน้า แม้จะยอมรับแหละครับว่าจำนวนเงินเท่านี้วงเงินเท่านี้เนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มกับความเสียหายที่เกิดขึ้นนายกบอกว่าได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาวิธีเพิ่มเติมในการช่วยเหลือประชาชนนะครับหากประชาชนยังได้รับผลกระทบต่อเนื่องเกิน 30 วันก็ย้ำว่านี่เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลครับที่จะต้องเร่งระบายน้ำแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนเนี่ยให้เร็วที่สุดสำหรับในพื้นที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับนายกรัฐมนตรีก็ขอให้ประชาชนเนี่ยไปลงทะเบียนกับทางอำเภอเพื่อที่จะรับเงินช่วยเหลือนะครับย้ำว่าถ้าใครตกหล่นเนี่ยเดี๋ยวผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องรับผิดชอบนะ
ซึ่งช่วงที่นายกรัฐมนตรีพูดกับประชาชนเนี่ยค่ะที่บอกว่าเดี๋ยวเงินเยียวยาผู้ประสบภัยเนี่ยจะเข้าบัญชีของแต่ละคนแล้วนะ 9,000 บาท คือประชาชนที่เขานั่งฟังอยู่เขาก็เฮค่ะพอเฮขึ้นมานายกบอกว่าไม่ต้องเฮเลยเพราะจริงๆเนี่ยเงินที่จ่ายให้ไปเนี่ยมันไม่คุ้มต่อให้ได้เป็นหมื่นกับสถานการณ์ที่ผมไปดูน้ำแล้วเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยมันไม่ได้คุ้มค่ากันเลยนี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดคุยกับประชาชนนะคะจากนั้นนายกก็เป็นประธานการประชุมสรุปสถานการณ์น้ำค่ะแล้วก็แผนบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ำเจ้าพระยามีผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทสทนช.กรมชลประทานเข้าไปรายงานสถานการณ์น้ำและแนวทางการจัดการน้ำในพื้นที่ตอนหนึ่งของการประชุมค่ะตัวของนายอนุทินก็พูดถึงความกังวลของประชาชนว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพเหมือนปี 54 หรือไม่ซึ่งก็ได้รับการยืนยันนะคะว่าไม่เกิดซ้ำแน่นอนเพราะปีนั้นมีการปล่อยน้ำจากเขื่อน 4,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะที่ปีนี้ค่ะปล่อยน้ำ 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จึงเชื่อว่าสถานการณ์จะไม่รุนแรงเช่นเดิม พร้อมระบุด้วยนะคะว่าน้ำจากตอนบนเริ่มลดลง และมีแนวโน้มที่ดีขึ้น นายกก็กล่าวทิ้งท้ายค่ะว่าเข้าใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และก็ได้กำชับให้หน่วยงานทุกระดับ เร่งเยียวยาจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันผลกระทบซ้ำซากในอนาคตค่ะ